เพื่อน วันนี้เราจะพาไปส่องคาเฟ่วิวสวยๆ ในไทยกันแบบชิลๆ เหมือนนั่งจิบกาแฟอยู่ด้วยกันนะ เตรียมแก้วกาแฟแล้วตามเรามาเลย อันดับแรก แม่กำปองคาเฟ่ที่เชียงใหม่ อันนี้บอกเลยว่า feel เหมือนอยู่ในซีรีส์เกาหลี ต้นไม้เขียวๆ ลำธารเล็กๆ มีมุมให้ถ่ายรูปรัวๆ ถ้าหิวก็มีเค้กน่ารักน่ารักกับกาแฟหอมๆ ให้จิบเพลินๆ ต่อมา Bubble in the Forest นครปฐม คาเฟ่ที่เหมือนหลุดเข้าไปในป่าเลยจ้า มี bubble ใส ๆ ให้เราไปนั่งจิบกาแฟ ชิลๆ มุมถ่ายรูปเยอะจนเลือกไม่ถูก อันนี้เหมาะกับสายโซเชียลหนัก ๆ อันดับ สาม After the Rain สมุทรสาคร คาเฟ่ที่ชื่อก็บอกแล้วว่าหลังฝน บรรยากาศชุ่มฉ่ำ สดชื่นมาก แถมมีวิวสวย ๆ ของธรรมชาติให้ถ่ายรูปเพลิน ๆ ใครชอบความสงบ รับรองติดใจ อันดับ สี่ บ้านต้นไม้คาเฟ่ระนอง บอกเลยว่า มาแล้วเหมือนเราเป็นทาซันย่อมๆ บ้านต้นไม้สูงๆ ร่มรื่นสุดๆ แถมกาแฟกับขนมก็อร่อย ไม่ต้องปีนป่ายมากก็ชิลได้ สุดท้ายปิโนลาเต้ เพชรบูรณ์ คาเฟ่วิวภูเขา กาแฟหอมกรุ่น แสงแดดส่องผ่านหมอกบางๆ feel เหมือนอยู่บนดอย แต่ไม่ต้องแบกเป้ขึ้นดอยเอง มานั่งจิบกาแฟชมวิวก็ฟินแล้ว โอเคเพื่อนๆ ใครอยากหนีความวุ่นวาย ไปสูดอากาศดีๆ จิบกาแฟสวยๆ ห้า คาเฟ่นี้คือคำตอบ ไม่ต้องบินไกล ก็ได้รูปสวยๆ กลับบ้านแล้วนะ